ที่ชาวนารอคอยก็ ตกแล้วนะครับ ทำให้ต้นไม้ วัชพืชต่างๆนะฮะ จะได้ สดชื่น นี่ครับก็ไม่หนัก เท่าไหร่ครับก็ถือว่ากลางๆนะฮะ แล้วก็ตกปกคลุมไปทั่ว เนี่ยฮะ ผมจะให้ท่านดู นี่ฮะ นี่ฮะทำให้ สัตว์ต่างๆนะฮะก็ช่วงนี้ก็ต้อง หลบเข้าที่กำบังหลบเข้าต้นไม้ แต่ก็ นะฮะ ถนนหนทางก็ ชุ่มชื้นไปด้วย เม็ดฝนนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าช่วงเย็นๆนะฮะอาจจะหนักมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เป็นการ ตก เพราะว่า ผมว่ามันคงมีการ ความกดอากาศนะฮะแล้วก็ ไหลวนมาจากจีนเวียดนามแล้วก็ลาว นะฮะแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทย ทำให้เกิดฟ้าเนี่ยท่านดูฟังเสียง เสียงนี่เสียงที่จะหนัก นะ เป็นเสียงลมเสียงฝนนะครับ ก็ถือว่าหนักมากนะฮะมาแล้ว นะฮะ หนักมากเลยเดียว ครับ ท่านจะเห็นชัดเจนมาก นี่ฮะเม็ดฝนเริ่ม เม็ดใหญ่ลงมา ปีนี้ผลไม้ที่บ้านไม่ เยอะ เหมือนทุกปี ต้นไม้ก็ตายไปด้วย ก็มีความคิดว่า จะตัดกิ่งแล้วก็ตอนครับมันจึงจะทำให้ผลผลิต ในการให้เรามี ผลไม้ไว้รับประทาน นี่ครับผมจะถ่ายให้ท่านดูว่า ตกหนักทีเดียวนะครับ ท่านดูด้านบนของท้องฟ้านะฮะ ลมจะพัดเมฆลอยอยู่ ครับผมนี่ฮะ ครับวันนี้ ถือว่า คงจะตกทั่วฟ้านะครับผม ไม่ใช่ตกบางจุดเหมือนกับที่ตก มาที่เราเคยประสบ พบ มานะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ